ที่บ้านของบุรีรัมย์จะเป็นอย่างไรบ้าง ได้จี้เสาแรกจี้เสาแรกสู้แล้วย้อนไปทางเสาสองมีเจาะของมูเซน 1-0 ที่ทรูขึ้นนำเลยครับโอ้โห
ธิติพงศ์เปิดเข้าไปแล้วจิ้มลูกนี้เรียบร้อยครับเอาครับ 1-0 ครับ
วิ่งเข้ามาแป้โอ้โหมุมดิกเลยครับ มา2-1ครับ มาแล้วครับมาหมูเปิดมาเดียวๆแล้วชาร์จเรียบร้อยครับโอ้โห
ที่ ให้น้ำหนักอากับมูเซนมาคนเดียวหลอกล่อแล้วฉีกยาโอ้โหเฉียบขาดมากครับ
มาดูจุดโทษจังหวะนี้ครับของ True Bangkok ยิงโอ้โห 2-0 เลยครับ
มูเซน เจอกับอดิศักดิ์ครับจี้แล้วสายลูกนี้หักข้อแล้วโน่ทิ้งห่างไป 3-1 ครับ หนาครับมูเซนได้ลูกเดียวแล้วก็ยิงลูกนี้น้ำหนักได้ครับ 2-0 ที่ทรูแบงค็อกทิ้งห่างออกไป
หลุดอีกแล้วจังหวะลุยมามูเซนยิงลูกนี้เอา 2-0 ครับโอ้โหมุดเข้าไป เอาเปิดมาได้โคกจอเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ตัดให้นิติพงษ์เปิดย้อนกลับมาโล่งๆครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
จุดโทษครับ ขยับไปแล้วซัดลูกนี้ไม่เหลือครับ 3-2 ครับทรูแบงค็อกขึ้นนำอีกครั้งครับ
เวลามีพื้นที่3คน4คนเปิดโค้งมาได้โชว์คนเดียวครับโอ้โห 1-0 เลยครับมาจังหวะได้ขึ้นของมูเซนนะครับ
ดูว่าจะอ่านกันออกหรือไม่ ไปคนละทางครับ
วิ่งเข้ามายิงไม่เหลือครับ3-2ครับนาที76
แทงออกไปที่พิรพัฒน์เปิดจังหวะเดียวย้อยไปเสาสองขึ้นสวยแล้วมงลูกนี้ขึ้นนำจนได้ครับ Muhsen Al Ghassani ครับ คราวนี้นี่ขึ้นได้สวยครับ สุราดี้โดนสะกิดนิดนึงยังไถไปได้เรื่อยๆหลักเหมือนจะเสียแต่ยังไปต่อได้ยาวๆมูเซนแตะหลบมูเซน 2-0 จนได้ครับยิงฝังไปเลยโอ้โหลูกนี้ต้องให้เครดิตจุราดี้เยอะหน่อยครับ
ก็นิ่งพอครับ ดวลเดี่ยวๆกับสุชินแตะหนีนิดนึงครับเพื่อให้มุมมันเปิดกว้าง